มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำ
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำจา
เลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไร
เก
ในโลกินี้
ดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนถึงความเป็นไป
ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งด้วย
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
ถึงวันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งด
จากเจ้าชายีสุขล้นฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
วันนี้เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีว
ทิ้งอบายแห่งไหีลหลง
ชีวิตเรา
บำเพ็ญทุกขกิริยา
จะได้เปรมปรี
เห็นกายจนหิวโหี
ความสุขโชคด
ยร่องรอยสุดโทรมเวท
จะเป็นของเรา ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
นา แล้วจึงได้รู้ว่า ไม่ใช่หนทาง
ธรรมจารีสุขังเสติ อัสมิงโลเกปรัมหิจะ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ธัมโมหาเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน วันนี้ก็มีโอกาสมา พูดธรรมะให้สาธุชนคนดีทั้งหลายฟังอีกครั้งหนึ่ง ในรายการธรรมะสวัสดี ธรรมะสวัสดีจำได้ไหมจำได้ไหม ธรรมะสวัสดีนะความสวัสดีทางด้านธรรมะ ความปลอดภัย จงบังเกิดมีแก่ทุกท่านทุกคน ปีใหม่ ผ่านมาแล้ว ปีใหม่ผ่านมาแล้ว จะเข้าสู่สัปดาห์ที่3แล้วสาธุชนทั้งหลาย วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว แต่ก็ยังใหม่อยู่นะ ยังใหม่อยู่ ทำชีวิตให้ใหม่ ทำใจให้สดใสเบิกบาน อย่าให้ หม่นหมอง อย่าให้ขุ่นให้มัวนะ ให้มันเบิกบานไว้ แม้ว่าเราจะแก่จะแก่ลงนะวันเวลาผ่านไปเท่าไหร่ ชีวิตของเราก็ อายุเรานะอายุเรามากขึ้น แต่ว่าชีวิตเรามันน้อยลง นะเราแก่ลง แต่ว่าลูกหลานเรานะเจริญเติบโตขึ้น อันนี้แหละประโยชน์ของวันเวลานี่มันผ่านไปมันกลืนกินเราไปทุกวันทุกวัน พระพุทธองค์จึงตรัสไว้ว่า กาโลคัสติภูตานิสัพพาเนวสทัตตนา กาลเวลาย่อมกลืนกิน สรรพสัตว์ทั้งหลายพร้อมด้วยตัวของมันด้วย นี่เห็นไหมมาเจอหน้าหลวงตา ช่วงเทศกาลปีใหม่เดือนมกราคม ผ่านวันเด็กมานี่ก็เรียกว่า หน้าตาก็แก่ลงอีกแล้ว1ปีนะแก่ลงอีกแล้ว1ปีอายุก็สั้นลงไม่รู้เราจะจากโลกนี้ไปเมื่อไหร่แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่เราจะจากไปวันไหนไม่สำคัญ ในขณะที่เรายังมีลมหายใจอยู่พยายามใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนและผู้อื่นสำคัญคือผู้อื่นนี่แหละ นะกิจตนก็อย่าขาดกิจผู้อื่นก็อย่าละเลย ช่วยเหลือเจือจุนกันไปนะในสังคมของเราเราจะได้อยู่ร่วมกันอย่างอยู่เย็นเป็นสุข สิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือกิจตนนี่แหละกิจตนหน้าที่ตนทำให้พร้อมเพรียงทำให้บริบูรณ์ ให้มีวินัยนะให้มีวินัยทำอะไรให้สม่ำเสมออย่าได้ขาดตกบกพร่องเช่นสาธุชนทั้งหลายทำบุญทำกุศลสร้างคุณงามความดีอยู่ก็ต้องทำอย่างต่อเนื่องนะ บางคนนี่บอกว่าโอ๊ยฉันทำมานานแล้วฉันทำมาเยอะแล้ว พอแล้วละพอแล้วละ บุญกุศลนี่มันเป็นเรื่องของการสั่งสมไปเรื่อยๆท่านทั้งหลาย มันไม่มีคำว่าพอ มันทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆสั่งสมไปเรื่อยๆบารมีนี่มันต้องสั่งสมไปเรื่อยๆเห็นไหมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทั้งหลายพระองค์ท่าน สั่งสมมาตลอด สี่อสงไขยกับอีแสนมหากัป เท่าไรล่ะเท่าไรล่ะ มากมายมหาศาลทีเดียวท่านก็ยังว่ายังไม่มาก ยังไม่มากสักเท่าไหร่นะอันพวกเรานี่เราทำแค่นี้เราจะบอกว่า พอแล้วพอแล้วนี่เรียกว่าเราเป็นคนประมาทแล้ว ความประมาทเกิดขึ้นกับจิตใจของเราแล้วถ้าเราคิดว่าเราเป็นผู้ที่พอแล้วพอแล้วในเรื่องบุญกุศล อย่าไปพอในเรื่องบุญกุศลเรื่องอื่นนะพอได้ เรื่องอาหารการอยู่การกินเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัย เงินคำกำแก้วอะไรต่างๆเนี่ยพอได้พอได้ แต่ว่าอย่าพอเรื่องการทำบุญอย่าพอเรื่องการทำความดีเพราะการสั่งสมบุญการสั่งสมความดีนำความสุขมาให้ ทำให้มันต่อเนื่อง ตราบใดที่เรายังเป็นปุถุชนคนธรรมดาอยู่ทำให้มันเต็มที่นะให้มันเต็มเปี่ยมมันเต็มเปี่ยมเมื่อไหร่มันสมบูรณ์เมื่อไหร่นั่นแหละถึงจะเรียกว่าเพียงพอแต่ถึงกระนั้นก็แล้วแต่อย่างพระอรหันต์ผู้มีจิตใจที่สมบูรณ์ท่านก็ แม้ว่าท่านจะมีสมบูรณ์แบบจิตใจเรียกว่าสะอาดหมดจดปราศจากกิเลสแล้วท่านก็ยังไม่เพียงพอนะ ท่านก็ยังไม่เพียงใจท่านพอแล้วแต่ว่าหน้าที่ท่านก็ยังทำกิจท่านก็ยังทำต่อไปอีกนะเรียกว่าอนุเคราะห์สงเคราะห์ประชาชนพลเมืองต่อไปนะทำหน้าที่ของท่านไปเพื่ออนุเคราะห์ชาวโลกไปเราทั้งหลายก็เช่นเดียวกันอยากประสบผลสำเร็จอย่างท่านนี่มันต้องมีวินัยนะอันดับแรกนี่ต้องมีวินัยเป็นพื้นฐานเลย มีวินัยอย่างหลวงตานี่ตื่นแต่เช้าหัดตื่นแต่เช้า นะฮะตื่นแต่เช้าทุกวันตี 3 ตี 4ก็ต้องตื่นขึ้นมาแล้วนี่ให้เป็นวินัยให้เป็นระเบียบวินัยของตัวเองว่าเราจะต้องตื่นตี 3ทุกวันทุกวันแรกๆก็ตั้งนาฬิกาปลุกกริ๊งขึ้นมาก็รีบตื่นขึ้นมาเลยรีบตื่นขึ้นมาทำกิจทำภาระหน้าที่นะทำวัดสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนานี่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะมาพูดธรรมะให้ท่านทั้งหลายฟังนี่ มันต้องมีระเบียบวินัยในตัวเองอันดับแรกนี่หัดตื่นแต่เช้านี่แหละมีวินัยทุกวันตื่นแต่เช้าขึ้นมาแล้ว กิจอะไรต่างๆอื่นๆนี่มันทำของมันเองทำของมันเองยังไงเราต้องเรียงไว้ อย่างหลวงตานี่เรียงไว้ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วทำกิจทำภาระส่วนตัวเรียบร้อยแล้วจะต้องทำวัดสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาเนี่ยจะต้องทำเจริญสมาธิภาวนาทำอย่างนี้เป็นประจำทุกวันพอได้เวลาก็ต้องไปบิณฑบาตโปรดญาติโปรดโยมจะขาดไม่ได้นะไม่ขาดไม่ขาดเป็นกิจวัตรประจำวันเราต้องเจริญรอยตาม องค์พุทโธสมเด็จพ่อของเราบิณฑบาตกลับมาแล้วอ้าวกวาดลานวัดกวาดลานวัดตรงไหนไม่สะอาดเรียบร้อยกวาดเพิ่มเติมอีก ถึงเวลาฉันก็ฉันฉันเสร็จแล้วทำอะไรอ้าวไปสอนหนังสือสอนนักเรียนสอนนักเรียนให้ความรู้แก่ลูกแก่หลานให้ธรรมะแก่ลูกแก่หลานกลับมาถึงเวลาฉันเพลก็ต้องฉัน ช่วงบ่ายมีกิจมีหน้าที่ที่จะต้องสอนอีกก็สอนต่อไปอีกตอนเย็นทำวัดสวดมนต์ ก่อนหลับก่อนนอนเจริญสมาธิภาวนาหมุนเวียนไปอย่างนี้นะเรียกว่ามีวินัยในตนเองในการทำกิจทำหน้าที่ถ้าเราเป็นคนตรงต่อเวลา on time on time นะตรงเวลานี่ทำอะไรตรงเวลาเรียบร้อยทุกอย่างกิจหน้าที่ของเราทำให้ ตรงตามเวลา ผลงานมันก็จะเกิดขึ้นนะเรียกว่าความสำเร็จก็เกิดขึ้นแล้วความสำเร็จเกิดขึ้นแล้วไม่มากก็น้อยละเราทำอย่างมีระเบียบมีวินัยมันก็เกิดผลสำเร็จขึ้นหลวงตาเคยเห็นนะคนที่ประสบผลสำเร็จนี่เขามีวินัยเป็นพื้นฐานไม่ใช่ทำอะไรตามใจ ทำเพราะมีระเบียบวินัยในตนเองทำไปตามลำดับทำด้วยความเคร่งครัดในระเบียบวินัยแต่ว่าไม่ได้เคร่งเครียด นี่หนุ่มคนหนึ่งเนี่ยหลวงตาเคยเห็นอันนี้เป็นเรื่องจริงนะเนี่ยหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยตอนเรียนหนังสือระดับม.ต้นม.ปลาย เรียนระดับปริญญาเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งใจเรียนเรียนไปเล่นไปไม่ได้สนใจที่จะอ่านหนังสือตำรับตำราเอาไปเอาแต่ความรู้กับครูบาอาจารย์ที่โรงเรียน เรียกว่า พกความหวังไว้ว่าคุณครูจะให้ความรู้ ไปก็เล่นบ้างขีดเขียนบ้างเพราะฉะนั้นเวลาเรียนจบม.ต้นก็ดีม.ปลายก็ดีปริญญาตรีก็ดีเกรดก็ไม่ค่อยสูงนะก็พอผ่านๆไป ยังค้นหาตัวเองยังไม่เจอว่าชอบอะไร แต่พอไปฝึกงาน ในสำนักทนายความแห่งหนึ่งก็ได้ที่ปรึกษาดี เรียกว่า ได้ที่ปรึกษาดีเขาก็ให้คำแนะนำ ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาหารือ มันเริ่มเกิดความคิดแล้วคนเรา ได้แนวคิดตั้งใจ เรียนต่อเลยทีนี้พอตัวเองจบกฎหมายมาเรียนต่อเลยทางด้านกฎหมายจบเนติบัณฑิตภายใน1ปีปกติเขาจะเรียน2ปีอันนี้จบภายใน1ปีเก่งมากเลยนี่จริงๆก็ไม่ได้เก่งอะไรแต่เพราะว่าเขามีวินัยในการอ่านหนังสือตำรับตำราอ่านเต็มที่นะทำให้เต็มที่ ถึงเวลาอ่านก็อ่านถึงเวลากินก็กินถึงเวลาพักก็พักเลิกเกี่ยวกับการดื่มการกินการเที่ยวการเล่นการพบกับเพื่อนฝูงที่เกเรนะงดสิ่งเหล่านั้นเขาก็จบเนติบัณฑิตอ้าวประสบผลสำเร็จแล้วเห็นผลงานของตัวเองแล้วเกิดความภาคภูมิใจแล้วเอามีวินัยต่อไปอีกนะตั้งใจอ่านตำรับตำราเอาหนังสือตำรับตำรามาอ่าน เพื่อที่จะเตรียมสอบให้ได้เป็น พนักงานอัยการหรือผู้พิพากษาที่เขาตั้งความหวังไว้เขาก็อ่านนะอ่านหนังสือ3เดือนอ่านหนังสือตั้งใจอ่าน3เดือนงดเว้นการกินการเที่ยวการเล่นอย่างเด็ดขาดเลยไม่คบกับเพื่อนเหลวไหลที่จะพาตัวเองไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ทำให้เกิดความเสียหายที่จะบั่นทอนความสำเร็จตัวเองแล้วก็เขาก็เข้าสอบนะเข้าสอบเป็นพนักงานอัยการเข้าสอบเสร็จแล้วก็ มั่นใจตัวเองแล้วคนเราเนี่ยเวลา ไปสอบอะไรเนี่ยว่าตัวเองจะได้หรือไม่ได้เนี่ยเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับการทำข้อสอบเขาก็มั่นใจว่าเขาต้องได้ล่ะเขาต้องได้เขาต้องผ่านก็ผ่านจริงๆนะปรากฏว่าเขาสอบได้ที่4อันดับที่4เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเพราะความมีระเบียบวินัย เพราะความมีระเบียบวินัยในตัวเอง เรียกว่าทำอะไรทำให้ต่อเนื่องไม่ทำขาดขาดเกินเกินนึกขึ้นมานึกครึ้มอกครึ้มใจมาก็เอาลุยมันเต็มที่ทำงานเต็มที่อ่านหนังสือเต็มที่ไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าทำไปเรื่อยๆทำอย่างเต็มที่มีวินัยในตนเองเหมือนนักมวยเนี่ย เหมือนนักมวยซ้อมมาเรื่อยๆนักกีฬาก็ซ้อมมาเรื่อยๆไม่ใช่ว่ามาโหมหนักตอนใกล้ใกล้จะขึ้นเวที2วันจะขึ้นเวทีมาซ้อมหนักมันก็ไม่ได้อะไรอย่างนี้นี่เรียกว่ามีวินัยในตนเองก็จะประสบผลสำเร็จเราทำงานอย่างอื่นก็เช่นเดียวกันถ้าคนเรามีระเบียบวินัยในตนเองทำอย่างต่อเนื่องทำอย่างเต็มที่กำกับดูแลตัวเองให้มีระเบียบวินัยแล้วนี่ก็จะเป็นคนงดงามนะมีชีวิตที่งดงามมีชีวิตที่เรียบร้อยอะไรที่มันเรียบร้อยดีงามเนี่ยมันจากความมีระเบียบวินัยทั้งนั้นแหละนะลูกหลานของเราที่เป็นคนดีน่ารักตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าหน้าตาสะอาดสดใสเสื้อผ้าเรียบร้อยนี่เพราะว่าเป็นคนดีมีระเบียบวินัยทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นเราจะทำให้ชีวิตของเราประสบผลสำเร็จวินัยนี่มีเป็นพื้นฐานสำคัญเลยท่านทั้งหลาย วินัยเป็นพื้นฐานที่สำคัญ ฝึกตัวเองให้มีระเบียบวินัย เราก็จะประสบผลสำเร็จในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การทำหน้าที่ การหาเงินหาทอง สร้างหลักปักฐานเนี่ยจะประสบผลสำเร็จอย่างมากทีเดียว แม้แต่การประพฤติปฏิบัติธรรม ถ้ามีระเบียบวินัยในตนเอง พระนิพพานก็อยู่ใกล้แค่เอื้อม หลวงตาก็ฝากไว้ให้เป็นข้อคิดเตือนจิตเตือนใจ วินโยจะสุสิกขิโต วินัยที่ปฏิบัติดีแล้ว เป็นมงคลอย่างสูงสุด นำความสุขความเจริญมาให้ธรรมะสวัสดีเจริญพร